ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก เอ ไอ ใช้เป็นการประกอบเล่าเรื่องเพียงเท่านั้นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มาพบกับเรื่องที่มีชื่อว่า เมื่อไพ่ยิปซีทำนายผิดชีวิตเปลี่ยน เรื่องราวจะเป็นไงไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ลมยามบ่าย พัดผ่านตอกเล็กๆ ในเมืองบางละมุง เสียงระฆังลมดังแผ่วๆ ดังกลิ้ง กลิ้ง กลิ่นธูปอ่อนๆลอยคุ้งจากร้านดูดวงเก่าแก่ที่มีชื่อว่า ป้าศรี ทำนายทายทัก ในร้านเต็มไปด้วยเทียน เครื่องราง หินสี และกล่องไพ่ยิปซีหลายชุด แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านม่านลูกปัด กระทบโต๊ะผ้ากำมะหยี่สีม่วง หญิงวัยหกสิบผมสีดอกเราในเสื้อมอฮ่อมกำลังนั่งหลับตา เหมือนกำลังสื่อจิตกับบางสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงประตูไม้เก่าดัง แอด ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาคือบอม หนุ่มวัยยี่สิบกว่า หน้าตาดีแต่เต็มไปด้วยความกังขา เออ ใช่ป้าศรีไหมครับ เพื่อนผมมันบอกว่าป้าทำนายแม่นสุดในบางละมุงนี้แล้ว ผมเลยอยากมาลองดูนะครับ ป้าศรีลืมตาช้าๆ แล้วยิ้มให้ ของแบบนี้ไม่ได้ต้องเชื่อก็ได้นะลูก ถ้ามันจะเกิดมันก็ต้องเกิดเอง บอมยักไหล่ ผมว่ามันก็แค่ไพ่กระดาษละป้า เอาไว้ดูขำๆน่ะ งั้นก็มาดูกันว่าความขำของหนูจะขำได้ถึงตอนท้ายหรือไม่ ป้าศรียกยิ้มมุมปากก่อนจะยื่นสำรับไพ่ให้เขา เลือกสามใบนะจ๊ะลูก อดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคต บอมเลือกแบบขอไปที เอาใบนี้ ใบนี้ แล้วก็ใบนี้ครับ ป้าศรีเปิดไพ่ใบแรก The Fool เธอยิ้ม หนูเป็นคนชอบลองของ ชอบท้าทายใช่ไหมล่ะ บอมยิ้ม ก็ <laughs> พอสมควรละครับ ไพ่ใบที่สอง The World เธอพยักหน้า อืม ช่วงนี้โชคกำลังหมุน มีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ก็ต้องระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะ โอเคครับ ฟังดูดีอยู่นะเนี่ย พอเปิดไพ่ใบสุดท้ายมือของป้าศรีชะงักทันที ไฟเทียนสั่นแรงเหมือนมีลมพัดทั้งที่ประตูปิดสนิท เธอมองหน้าไพ่ แล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไป The Tower หอคอยถล่มฟ้าแลบเปี้ยง บอมขมวดคิ้ว เออ ทำไมป้าทำหน้าแบบนั้นล่ะครับ ไพ่ไม่ดีเหรอ ป้าศรีกลืนน้ำลาย ไพ่ใบนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต อาจจะไม่ค่อยดีนัก บอมพยายามหัวเราะ <laughs> อาจจะหมายถึงเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนรถก็ได้มั้งครับป้า บางทีมันอาจจะมากกว่านั้นนะ ป้าศรีพูดเบาๆ พร้อมสายตาที่เหมือนมองทะลุเวลา และคืนนั้นเอง บอมเดินกลับบ้านพร้อมความรู้สึกแปลกๆ ระหว่างทางมีลมแรง พัดจนป้ายร้านสั่น เขาสะดุดเกือบล้ม พอเงยหน้า เงาดำบางอย่าง แวบผ่านกระจกหน้าร้านเก่า เขาส่ายหัว แล้วเอ่ยขึ้นว่า บ้าปะวะ คิดมากไปเองนะเราเนี่ย แต่พอกลับถึงบ้านแค่นั้นแหละ เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู มันจะพัง บอมสะดุ้งสุดตัวหันไป ไม่มีใคร เขารีบเปิดไฟทางบ้าน นั่งกอดหมอนจนเช้า และเช้าวันถัดมา บอมกลับมาที่ร้านของป้าศรีอีกครั้ง หน้าตาซีดเหมือนคนอดนอนมาเจ็ดวัน เออ ป้าครับ ผมว่าคำทำนายของป้า มันเป็นจริงแล้วล่ะครับ ผมเจอแต่เรื่องซวยๆ แถมเมื่อคืนมีเสียงแปลกๆ มาหลอกอีกด้วยนะ ป้าศรีตกใจ ฮะ เสียงแปลกๆเหรอ เธอรีบเปิดไพ่เพื่อเช็คอีกครั้ง แต่พอเปิดไปได้ไม่กี่ใบ เธอก็ขมวดคิ้วแน่น บอม ไพ่ของป้ามันไม่ใช่ชุดนี้นะ เธอหยิบไพ่ The Tower ขึ้นมาดู มีคนแอบเปลี่ยนไพ่ในสำรับของป้า บอมตาโต เฮ้อ ใครจะทำแบบนั้นล่ะครับป้า มีอยู่คนเดียว ลุงชัย หมอดูร้านข้างๆ เขาชอบแขวะป้าประจำ ป้าแย่งลูกค้าบ้าง อะไรบ้าง และคืนวันเปิดโปงก็เกิดขึ้น ฝนตกพรำๆ เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยง ป้าศรีกับบอมถือเทียนเข้าไปในร้านของลุงชัย ในร้านเงียบสนิท มีแต่เสียงหยดน้ำจากหลังคา ลุงชัยนั่งอยู่ในมุมห้องตัวสั่น เหมือนคนเป็นไข้ ตาชัย ทำไมถึงต้องเปลี่ยนไพ่ของฉัน ป้าศรีถามเสียงแข็ง ลุงชัยเงยหน้าช้าๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่อยากแกล้งแก แต่หลังจากนั้นมันก็เกิดเรื่อง ผีมันไม่ยอมไป บอมขมวดคิ้ว ผี ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเย็นเยือกก็ดังขึ้น ฮ่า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  เจ้ากล้าใช้ข้าเพื่อหลอกคนอื่นเหรอ เงาดำพุ่งออกจากผนัง เทียนดับพรึบ ลมแรงพัดกระแทกประตูปิดดังปัง บอมตะโกน ป้าสี ผีมันมาแล้วครับป้า ป้าสีคว้าไพ่ The Star จากกระเป๋า แล้วสวดมนต์เสียงดัง แสงจากไฟส่องออกมาจนทั่วห้อง เงาดำกรีดร้องก่อนจะสลายไปในควัน และเช้าวันใหม่ ฝนก็หยุดตก แสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในร้านของลุงชัย ลุงชัยนั่งนิ่ง เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย ผมขอโทษนะป้า ผมก็แค่หมั่นไส้ ไม่คิดว่ามันจะเลยเถิดขนาดนี้ ป้าศรียกแก้วชาแล้วยิ้ม ของแบบนี้อย่าเล่นอีกเลยตาชัย ของจริงกับของปลอมมันต่างกันมากนะ บอมพูดติดคำ ผมว่านะคราวหน้าไม่ต้องดูดวงแล้วครับป้า ดูหุ้นน่ะยังจะสบายใจกว่าอีกนะ ได้สิลูก <laughs> งั้นคราวหน้าป้าจะให้จับไพ่เดอะซันแทนจะได้สว่างทั้งชีวิต เสียงหัวเราะของทั้งสามคนดังขึ้นในร้านเล็กๆ แต่ตรงมุมของห้องไพ่ The Tower ใบปลอมคงคว่ำหน้าอยู่ และมีลมเย็นพัดผ่านเหมือนใครบางคนยังไม่ไปไหน หลังจากเหตุการณ์วันนั้นหลายวันผ่านไป บอมมาหาป้าศรีอีกครั้งหนึ่ง บอมมองสีหน้าป้าศรีที่ซีดเผือด รอยยิ้มที่เคยอ่อนโยนค่อยๆจางหายไป เขารู้ได้ทันทีว่าไพ่ใบนั้นไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน เกิดอะไรขึ้นหรือคะป้า น้ำเสียงของบอมสั่นเล็กน้อย เขาพยายามยิ้มกลบความกังวล ผมเห็นไพ่ใบนั้นที่อยู่ในมือบ้าป้าน่ะ เหมือนบ้านจะถล่มทุกทีเลยนะ ป้าศรีกลืนน้ำลายเบาๆ ก่อนจะพูดเสียงเรียบ แต่แฝงความลังเล ไพ่ใบนี้ชื่อว่า The Tower มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง แต่ไม่จำเป็นต้องเลวร้ายเสมอไป แสดงว่าผมจะรวยใช่ไหมล่ะป้า บอมพยายามพูดติดตลก แต่สีหน้าของป้าศรีกลับนิ่งสนิท เธอไม่ตอบทันที มือที่ถือไพ่สั่นเล็กน้อย บอมสังเกตเห็นทุกอาการ เขาขมวดคิ้ว ป้าปกติป้าไม่เป็นแบบนี้นะ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกลูก แค่บางทีโชคชะตามันก็สอนอะไรไว้ให้เราเรียนรู้ ป้าศรีพูดก่อนจะเก็บไพ่กลับเข้ากล่อง เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นเบาๆ เหมือนเป็นสัญญาณเตือนลึกลับ หลังจากไม่นานนัก บอมเดินออกจากร้านพร้อมความรู้สึกแปลกๆในใจ แค่ไพ่ใบหนึ่งจะมีอะไรนักหนา เขาบ่นพึมพำขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แต่ระหว่างทางเขาโดนรถเฉี่ยว เฉียดเพียงปลายกระจก โอ้ย ซวยชะมัดเลย เขาสบถ แล้วรีบขับต่อไปโดยไม่ทันสังเกตว่าในกระจกข้างมีเงาดำคล้ายคนยืนอยู่ตรงท้ายรถ คืนนั้นเอง บอมนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น เปิดทีวีคอเสียง แต่จู่ๆทีวีก็ดับวูบ เขาหันไปมองบนกระจกเงาของตู้โชว์ มีเงาเหมือนคนยืนอยู่ด้านหลัง ทั้งที่เขาอยู่คนเดียว เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นจากมุมห้อง กลับไปหา บอมสะดุ้งสุดตัว ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาคว้าไฟฉายส่องไปทั่วห้อง แต่ไม่มีใคร มีเพียงแค่ลมที่พัดวูบมาจากหน้าต่างที่ปิดสนิท เช้าวันต่อมา บอมรีบกลับไปหาป้าศรี ใบหน้าเขาซีดและตาโหลเหมือนไม่ได้นอนมาทั้งคืน ป้า ผมว่าไพ่ที่ป้าดูเมื่อวาน มัน มันจะเป็นจริงอีกแล้วนะ ผมโดนของแน่เลยอะ ป้าศรีเงยหน้ามองด้วยความตกใจ ลูกเห็นอะไรอีกแล้วหรือ เห็นครับ เห็นเงาคน เห็นผีผมไม่รู้ว่าผมบ้าไปเองหรือเปล่า แต่เสียงมันกระซิบชื่อป้าด้วยนะ ป้าศรีนิ่งไปสักครู่หนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้นไปหยิบสำรับไพ่ออกมาอีกครั้ง มือเธอสั่น งั้นเราต้องดูใหม่ แต่พอเปิดกล่องป้าศรีชะงัก ไพ่ The Tower ที่ถืออยู่ในมือเธอ ไม่ใช่ใบเดิม มันเหมือนถูกเปลี่ยนไปเป็นไพ่ปลอมอีกครั้ง ลายเส้นเบี้ยว สีหม่น และมีกลิ่นธูปแรงผิดปกติ ป้าศรีพึมพำ ไม่ใช่ของฉันแน่ ใครเอาไพ่มาสลับอีกแล้ว เธอค่อยๆล้วงหีบไม้เก่าใต้โต๊ะ หยิบสมุดบันทึกเก่าขึ้นมา เปิดดูรายชื่อคนที่มาที่ร้านในสัปดาห์ก่อน แล้วสายตาเธอก็หยุดที่ชื่อหนึ่ง ชัย หมอดู บ้านท้ายตลาด เธอหันมาหาบอม ฉันรู้แล้วว่าใครทำ บอมขมวดคิ้ว หมายความว่าไงครับ มีคนสลับไพ่ในร้านฉัน เพื่อให้ไพ่ของเธอออกเป็น The Tower เขาคนนั้นคือหมอดูอีกคน เขาอยากทำลายชื่อเสียงฉัน บอมตาโต งั้นที่ผมเจอทั้งหมดมันเป็นเพราะไพ่ปลอมใช่ไหมล่ะ ป้าศรีพยักหน้าเบาๆ แต่ปัญหาคือไพ่ปลอมนั้นไม่ธรรมดา มันถูกปลุกของ เสียงลมเย็นพัดเข้ามาในร้านอีกครั้ง เทียนบนโต๊ะสั่นวูบแล้วดับลง ป้าศรีหันมามองบอม ปะ เราต้องไปหาลุงชัยอีกครั้งหนึ่งก่อนที่สิ่งนั้นจะไปเอาชีวิตของเขา บอมกลืนน้ำลาย หมายถึงผีที่ตามผมอยู่น่ะเหรอครับ ป้าศรีพยักหน้า ใช่แล้ว ไพ่ที่เขาเลี้ยงไว้นั่นเองแหละ เสียงฟ้าร้องคลื่นคลื่นดังมาจากท้องฟ้าหม่น บอมขี่มอเตอร์ไซค์โดยมีป้าศรีซ้อนท้าย พวกเขามุ่งหน้าไปยังท้ายตลาดเก่าที่ว่ากันว่าเป็นที่อยู่ของลุงชัย หมอดูคู่แข่งที่เคยมีชื่อเสียงพอๆกับป้าศรี ป้าแน่ใจเหรอครับ ว่าผีมันจะไปอยู่ที่บ้านหมอนั่นน่ะ แน่ใจสิลูก ผีที่ถูกเรียกด้วยไพ่ปลอม จะไม่ยอมกลับง่ายๆ มันจะตามเจ้าของยันตกนรกเลยแหละ บอมกลืนน้ำลาย เออ ป้าครับ ถ้าผีมันยังไม่ตก ผมขอลงก่อนได้ไหมล่ะ อย่าเพิ่งกลัวสิลูก เอ็งมีข้าอยู่ด้วยทั้งคน ป้าศรีพูดพร้อมตบไหล่เขาเบาๆ แต่เสียงหัวเราะของเธอกลับสั่น เหมือนคนพยายามกลบความกลัวของตัวเอง เมื่อมาถึงบ้านของลุงชัยอยู่ท้ายซอยมืดๆ ไฟหน้าบ้านกระพริบวูบวาบ เหมือนจะดับทุกเมื่อ เสียงหมาเห่าหอนต่อเนื่อง บอมกลืนน้ำลายแล้วเอ่ยขึ้นว่า ป้า ทำไมบ้านเขาดูเหมือนฉากเปิดศพในหนังไทยเลยล่ะ เอ็งก็พูดดีๆหน่อยลูก เดี๋ยวของมันจะโกรธเอานา ทั้งคู่เดินเข้าไปใกล้ประตูไม้เก่าๆ ที่เปิดแง้มเอาไว้ ข้างในมืดสนิท มีเพียงกลิ่นธูปแรงจนแสบจมูก ตาชัย ป้าศรีร้องเรียก เสียงเธอก้องในความเงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงบางอย่างดังกึกกึกมาจากในห้อง บอม เอื้อมมือเปิดไฟฉายจากมือถือ แสงวาบส่องไป เห็นร่างชายแก่ในชุดหมอดูยิปซีนั่งก้มหน้าอยู่ตรงกลางห้อง ตาชัย ป้าศรีรีบเข้าไป แต่พอแตะตัวร่างนั้นก็เงยหน้าช้าๆ ดวงตาขาวโพลนเหมือนไม่มีลูกตา บอมร้องขึ้นมา เฮ้ยป้ามันไม่ใช่คนแล้ว เขาถอยหลังชนตู้เสียงดังโครม ทำให้เทียนรอบห้องดับพรึบ เสียงหัวเราะแหบต่ำดังขึ้นจากมุมห้อง ใครก็อย่ามายุ่งกับข้า เงาดำเคลื่อนไหวอยู่รอบๆ พวกเขาบอมรีบคว้ามือป้าสีไว้แน่น ป้าผมว่ากลับกันเถอะ ผมยอมดวงซวยไปทั้งปีเลยก็ได้ ไม่ได้ ป้าสีหยิบไพ่ขึ้นมา ถ้าไม่ปลดปล่อยมัน ลุงชัยจะตาย เธอวางไพ่ The Tower ลงตรงกลางพื้น พึมพำคาถาเบาๆ เสียงนั้นสั่นและเร็วขึ้นเรื่อยๆ บอมตัวสั่นแต่ก็พยายามช่วย เขาเอาเกลือโรยรอบวงตามที่ป้าสีสั่ง มือสั่นจนโรยโดนรองเท้าตัวเอง เอ็งโรยให้มันเป็นวงสิลูก ไม่ใช่โรยเหมือนทอดปลานะ ผมกลัวจะโรยโดนผีนี่แหละป้า จู่ๆลมแรงพัดวูบ เทียนทุกเล่มทุกลุกโชนขึ้นมา เงาดำค่อยๆ รวมร่างเป็นหญิง ผมยาวหน้าซีด มีตาแดงจ้องลุงชัย เขาทำให้ข้าติดอยู่ในไพ่ เสียงผีดังลอดออกมาอย่างแผ่วเบา ป้าสีตะโกน เจ้าถูกผูกไว้ด้วยคำสาปจากไพ่ปลอม ฉันจะปลดปล่อยเจ้าเอง ผีร้องกรีดเสียงดังสะท้อนจนกระจกแตก บอมยกแขนขึ้น บังหน้า ป้าผมว่าผีเขาไม่อยากปลดเท่าไหร่นะ อยากไม่อยากก็ต้องได้ไป ป้าสีหยิบสายสิญจน์พันรอบไพ่ แล้วโยนใส่กลางวงแสงสว่าง แผ่พุ่งออกมาจนบอมต้องหลับตาแน่น เมื่อทุกอย่างเงียบลง เขาลืมตาช้าๆ ผีหายไปแล้ว เหลือเพียงควันบางๆ ลอยเหนือไพ่ที่ไหม้ครึ่งใบ ลุงชัยฟื้นขึ้นมาช้าๆ น้ำตาไหลพราก ข้าผิดเอง ข้าอยากให้คนเชื่อว่าข้าแม่นกว่า แต่ข้าก็ไปเล่นกับของที่ไม่ควรเล่น ป้าสีถอนหายใจ ดวงคนมันไม่ใช่ของเล่นนะชัย ของบางอย่างดูได้ แต่ห้ามลบหลู่ บอมพยักหน้าแรง ใช่เลยครับ แล้วผมก็ขอไม่ดูดวงอีกเลยตลอดชีวิตนี้ รุ่งเช้าวันต่อมา ข่าวแพร่ไปทั่วตลาดว่าป้าสีกับบอมช่วยไล่ผีให้ลุงชัยจนรอด บางคนก็เชื่อ บางคนก็หัวเราะว่า ผีอะไรจะกลัวไพ่ยิปซีได้ แต่บอมรู้ดีว่าทุกครั้งที่เขาเดินผ่านร้านป้าศรีทำนายทายทัก เสียงกระดิ่งหน้าร้านจะดังเอง ทั้งที่ไม่มีใครเปิดประตู ข่าวเรื่องผีไพ่ปลอมและการร่วมมือช่วยกันปลดปล่อยลุงชัยกลายเป็นเรื่องพูดถึง ลูกค้าหัวเราะบ้างตื่นเต้นบ้าง แต่ทุกคนก็หันมามองร้านป้าศรีด้วยความสนใจมากขึ้น ป้าศรีกำลังจัดโต๊ะในร้าน ขณะที่บอมยืนคอยช่วยถือกล่องไพ่ ลุงชัยมายืนที่ประตูหน้า เขายังซีดอยู่ แต่สายตาดูสำนึกขึ้นมากแล้ว คนในตลาดเริ่มมามุง บางคนกระซิบ ป้าศรี น่าเชื่อถือจริงๆแหละ มีคนที่เมื่อวานยังหัวเราะเยาะบอมกับป้าศรีอยู่ก็ยังยืนมองหน้าเฉยๆ ทันใดนั่นเอง มีหญิงคนหนึ่งที่เคยดูถูกป้าศรีออกปากหัวเราะเสียงดัง <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนโดนกลอุบายแบบนี้ง่ายเกินไป เธอพูดลอยๆไม่รู้ตัวว่าดูถูกคนที่เจอเรื่องลำบาก ลมพัดผ่านม่านลูกปัดกระทบกันดังแกลกแกลก ป้าศรีหันไปมองหน้าเธออย่างนิ่งๆ สายตาป้าศรีไม่โหดแต่เด็ดขาด เธอเดินเข้าไปหาหญิงคนนั้น ก้าวย่างไปอย่างช้าๆ บอมหน้าซีด ป้าอย่าทำอะไรแรงนะครับ แต่ป้าศรียิ้มบางๆก่อนจะยกมือขึ้น แล้วตบเบาๆที่หัวของหญิงคนนั้น ไม่ใช่ตบอย่างแรงจนเจ็บ แต่เป็นการตบตักเตือนแบบบ้านๆ ที่มาพร้อมกับคำพูดทรงพลัง เล่าเรื่องคนอื่นให้ชัดๆก่อนจะค้ำคนอื่นนะลูก ค้ำแบบไม่รู้อะไร มันทำร้ายเขามากกว่าที่คิด ทั้งตลาดเงียบไปชั่วครู่ เสียงหัวเราะหายไป เหลือเพียงความอับอายเล็กๆ ในสีหน้าเธอ ผู้หญิงคนนั้นหน้าแดง เบะปาก อ่ะ ขอโทษค่ะ ฉันจะไม่ได้ตั้งใจ ป้าศรีว่าเบาๆ ไม่ได้ว่ากันแค่จำไว้ อย่าขยายความเจ็บของคนอื่นเป็นความบันเทิง บอม ผ่อนลมหายใจ ว้าว นี่แหละป้าศรี ป้าจัดการคนได้แบบไม่ต้องให้ใครเจ็บหนัก ลุงชัยยกมือไหว้เบาๆ แบบไม่ถึงกับหน้าซีดหน้าเผือดเหมือนเมื่อวันที่ผ่านมา ขอบใจป้าศรีมากๆนะ ที่ช่วยผมเอาไว้ คราวหน้าจะไม่บ้าอยากดังแล้ว ป้าศรีหัวเราะ อยากดังไม่ผิด แต่ถ้าจะดังด้วยวิธีทำร้ายผู้อื่น บาปจะตามทันเอานา ทุกคนในตลาดยิ้ม เกิดเป็นบรรยากาศอบอุ่นแปลกๆ เรื่องผี เรื่องไพ่อาจจะถูกเล่าซ้ำ แต่ที่ชัดเจนคือ คนเริ่มระวังคำพูดและการกระทำมากขึ้น บอมมองไพ่ The Tower ใบปลอมที่ยังคว่ำอยู่ในร้าน เขาเก็บขึ้นมาช้าๆ แล้วจุดไฟเผามันทิ้ง เปลวไฟเล็กๆละลายกระดาษ แล้วเถ้ากระจายไปในลม เอาไปให้ลมพัดพาไปให้พ้น เขาพูดพลางหัวเราะแห้งๆ คราวหน้าใครให้ผมเปิดไพ่ ผมขอเลือกเดอะซันนะครับป้า ป้าศรียักไหล่ ถ้าชีวิตต้องการแสง ก็ต้องลงมือทำให้แสงมาจริงๆ ไม่ใช่ คอย รอจากไพ่หรือใครคนเดียว ก่อนจากกันวันนั้น บอมยืนอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์ มองกลับไปที่ร้านป้าศรี ป้าศรีโบกมือตอบเป็นรอยยิ้มมุมปาก ไม่ต้อง มีคำใดๆทั้งนั้น แค่การเข้าใจแก้ไขและยอมรับผิดก็เพียงพอแล้ว แง่คิดสั้นๆนะคะ อย่าให้คนอื่น มองเราเป็นเรื่องตลกกับความขำที่มาจากการดูถูก หรือขยายความเจ็บของคนอื่น อาจทำร้ายเขาเกินกว่าจะเยียวยาได้ ความเชื่อมีพลัง แต่ต้องมีสติ ไพ่หรือเครื่องรางอาจเป็นเครื่องเตือนใจ แต่การตัดสินใจและการรับผิดชอบชีวิตอยู่ที่ตัวเราเองนะคะ การแก้ไขดีกว่าการซ่อน ใครทำผิดยอมรับและแก้ไขยังดีกว่า พยายามกลบเกลื่อน แล้วให้เรื่องบานปลายจนทุกคนเดือดร้อน จบแล้วนะคะสำหรับ เรื่องราวเกี่ยวกับหน้าไพ่ยิปซีนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์อ้ออ้ออ้อแล้วพรุ่งนี้นะคะ วันอาทิตย์เรามีนัดกันนะคะกับไลฟ์สด กับมิลิน คำถามที่คุณอยากจะถาม และมิลินอยากจะตอบ แล้วเจอกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ